สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทาน รูปแบบดอกบัวบูชาพระ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะด้วยริบบิ้นสองสีนะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะ จะใช้อยู่ที่สองสี เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่แปดเส้นที่ความยาวยี่สิบเซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้าในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สามแบบนี้ เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปดจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดเราจับให้เข้าที่นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สามเส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา สามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมา แบบนี้นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะ หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นเส้นนี้นะพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าไปในตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ในแบบนี้นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นนี่นะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะคะเสียบเอาตัวริบบิ้นลงไปตรงตัวดอกนะถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะคะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งไปในลักษณะเดียวกันนะได้แบบนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะคะนี่นะเหมือนจะลอดผ่านเส้นแรกเลยนะคะนี่นะคะค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะเส้นที่สองก็จะสวมเอาเส้นที่หนึ่งไล่เรียงกันไปนะคะทั้งแปดเส้นเลยนะต่อเลยค่ะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เรามองเข้าไปดูด้านในได้นะคะ ตรงตัวดอกนะ ที่จะให้มองเห็นตรงตัวดอกที่เราจะเสียบริบบิ้นลงมานะคะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับทุกเส้นเลยนะคะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะ จับไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ จะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวดอกนะ เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ มาฝั่งด้านซ้ายนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างในลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ค่อยๆทำไปนะคะ ลีจะทำช้าๆนะ จะได้ทำไปพร้อมๆกันค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลย นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะ แปดเส้นนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่านสามเส้นมาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ แกะเทปกาวสองหน้าออก แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะ นี่นะคะ มองเห็นไหม ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ จับกลีบให้เข้าที่สวยงามด้วยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ค่อยๆทำไปนะคะ ลีจะค่อยๆทำไปนะ เราจะได้ทำไปพร้อมๆกันค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จับกลีบให้สวยงามเลยนะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เปิดริบบิ้นเส้นถัดมานะคะ ขึ้นไปด้านบนก่อนจับเอาตัวริบบิ้นเส้นนี้นะ เสียบลงไปใต้เส้นถัดมานี่นะคะ ที่เราจับขึ้นไปด้านบนนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ในแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับกลีบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่งกลีบให้สวยงามเลยนะ จับให้กลีบออกมานิดนึงนะคะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เราก็จะมาใส่เหรียญกันเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวบูชาพระ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ ด้วยริบบิ้นสองสี เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ